ก็สวัสดี เอฟ ซี ยามเย็นพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าเหมือนเดิมเมื่อไหร่คลิปนี้ก็ได้มา มาเลาะดูสวนยางเล็กพี่น้องมาเลาะดูสวนยางเล็ก สวนยางนี่ก็เป็นสวนยางของผมเองนี่แหละพี่น้อง เพิ่งปลูกเมื่อ เดือน พฤษภา ปีนี้เลยพี่น้องวันนี้ก็ วันที่ห้าเอ้ยวันที่เท่าไหร่พี่น้อง วันที่ สี่แม่นบ่สี่หรือห้าพี่น้อง อืม เนาะเออเอาเป็นว่า ไอเดือนธันวาแล้วกันเนาะ <laughs> ผมก็จำวันที่บ่ได้ <laughs> กะเออวันที่วันที่ห้าเนาะเออวันที่ห้าถูกแล้วเนาะ เออ ก็ปลูกได้ สี่ห้าหกเดือนพี่น้องนี่ ต้นยางก็ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ ก็อันนี้นี่ แต่ก่อนนี่ มันเป็นนาพี่น้องแต่ก่อนนี่มันเป็นนา เออตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เออก็ เฮ็ดข้าวมาตลอดพี่น้องปลูกข้าวมาตลอด เออแถวนี้ก็เขาเขาก็ปลูกข้าวกันเห็นบ่เขาปลูกข้าวกันหมด เห็นไหมทางนู้นเขาก็ปลูกข้าว เออแต่ทีเนี้ย ไอ้คือมันเป็นดินทรายไงพี่น้องมันเป็นดินทรายเออถามว่าแต่ละปีที่ผ่านมาที่ผมเฮ็ดมานี่ มันได้ข้าวบ่ มันได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันได้น้อยพี่น้องมันไม่คุ้มค่าเออคิดบวกกำไรขาดทุนแล้ว มันขาดทุนทุกปีพี่น้องบริเวณนี้นะมันขาดทุนทุกปีเนื่องด้วยสภาพพื้นที่มันมันไม่เหมาะสมพี่น้อง เออถามว่าปลูกข้าวได้ไหมปลูกได้ เออถามว่าปลูกมันปลูกถ้าสมมุติว่าปลูกมันได้ไหมปลูกได้เออแต่ว่ามันหัวเน่าพี่น้อง เออปลูกมันกะเน่าปลูกข้าวกะโน่นนั่นแหละเออว่าง่ายๆก็คือทำได้ทุกอย่างเออแต่ว่าทำแบบ กระเทอะกระเทินพี่น้องกระเทอะกระเทิน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็เลยปรับเออปรับ จากนาข้าวเนี่ยเออมองนี่เป็นนาหมดเลยตะกี้เนี่ยคันนายาวไปพูนพูนยาวไปฮอดพูน เออแล้วก็ยาวขึ้นไปพูน เออมาทางนี้ เออเป็นในเนื้อที่ เนื้อที่ประมาณเกือบสองไร่พี่น้องเกือบสองไร่ เออก็ ไอผมก็ปลูกยางสองห้าหนึ่งพี่น้องสองห้าหนึ่งยางสองห้าหนึ่งกับไอ ไอเขาเรียกว่ายางสายพันธุ์ใหม่พี่น้องเออยางยางสายพันธุ์ใหม่นี่ผมก็ ไม่กล้าเอามาเต็มระบบพี่น้องผมเอามาทดลองแค่สิบต้น เออเพราะว่าอย่าง คือทางไอ้กยทกยทเขาก็สนับสนุนเนาะสนับสนุนให้ปลูกยางพันธุ์ไอ้สามเก้าศูนย์สี่เออแต่ทีเนี้ยคือมัน คือถามว่ายางยางจากกยทนี่มัน มันผ่านการวิจัยมาก็จริงพี่น้องนะแต่ว่าผมก็บ่แน่ใจไงเพราะว่าพื้นที่ ของกยทที่เขาไอ้ ไอ้ทดสอบทดลองเก็บสถิติมาเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าพื้นที่มันเป็นยังไงมันเหมาะกับของเราไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยผมก็เลยไม่กล้าพี่น้องไม่กล้าเอามาปลูกเต็มระบบผมก็เอามาทดลองแค่สิบต้นเออ เออเพราะว่าคือถ้ามันได้หรือไม่ก็ถ้ามันเสียเนี่ยก็ให้มันเสียน้อยที่สุดแต่ทีเนี้ยยางพันสองห้าหนึ่งเนี่ยคือมันมันเขาเรียกว่ามันผ่าน ผ่านในการทดสอบหลายพื้นที่มาแล้วว่ายางสองห้าหนึ่งเนี่ยมันชอบที่ลุ่มที่ต่ำ ปลูกในภาคอีสานก็น้ำยางออกดีเพราะนั้นผมก็เลยไม่เสี่ยงพี่น้องผมไม่เสี่ยงที่จะปลูกยางสายพันธุ์ใหม่ที่เยอะจนเกินไปถึงแม้ว่ากยทเขาจะปรับให้เป็นยางชั้นหนึ่งก็จริงพี่น้องแต่ว่า มันยังไม่มีเกษตรกรคนไหนว่าง่ายๆคือมันยังไม่ผ่านสนามจริงพี่น้องมันยังบ่ทันผ่านสนามจริงมันผ่านสนามจริงในในกยทก็จริงพี่น้องแต่ว่าสภาพพื้นที่ที่เกษตรกรทั่วไปของเราจะเอามาปลูกเนี่ยการดูแลการบำรุงต่างๆเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันพี่น้องเพราะนั้นผมเลยไม่แน่ใจ ถึงแม้กยทจะจะเขาเรียกว่าจะให้ความมั่นก็ก็ยังบ่แน่ใจคือเก่าพี่น้องเออ ผมก็เลยเอาแต่สองห้าหนึ่งมาลงซะเป็นส่วนมาก อืมแล้วก็เอาสามเก้าศูนย์สี่มาปนนิดหน่อยพี่น้อง อืม ก็คือว่าแหละเนาะคือบางสิ่งบางอย่างนี่พี่น้องบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เออคือเราเราไม่ต้องเชื่อทั้งหมดพี่น้องเออไม่ต้องเชื่อทั้งหมด เออคือกันกับการเฮ็ดนาเฮ็ดเกษตรนี่แหละ เออคือบางครั้งบางทีเนี่ย ไอ้เราคือเขาเรียกว่ายังไงคือเราขยัน เออขยันผิดที่ อดทนเกินไป มันก็มันก็ไม่ใช่นะพี่น้อง เออคือก็มีเนาะวลี วลี ที่คนที่ทำเกษตรเขาก็พูดต่อๆกันมา ว่าอาชีพเกษตรนี่มันต้องขยันพี่น้องขยันอดทนขยันอดทน เออแม่นบ่แต่ทีเนี้ยพี่น้อง ถามว่าเกษตรกรของเราเนี่ย เออถ้าไปขยันผิดที่ไปอดทนผิดที่ คือจัง ที่ผมได้ได้ลงคลิปไปเนี่ยแหละพี่น้อง ขยันทำนาขยันเฮ็ดนาขยันดุมันสู้แดดสู้ฝนขยันอดทน เออหมดปีหมดชาติก็วนอยู่แต่นำนาอยู่นั่นแหละเออถามว่าทำนาแล้วเนี่ยเออทำนา แล้วนี่มันได้อิหยังพี่น้องมันได้กำไรมันได้เงินได้คำคืนมาบ่เออปลูกข้าวเยอะๆเนี่ย เออชาวนารวยบ่ เออต้องมองต้องมองจุดนี้พร้อมเด้พี่น้องเออใช่อยู่ว่า อาชีพเกษตรนี่มันยากมันลำบากเออมันต้องใช้ความอดทนเออมันต้องใช้ความขยันเออมันต้องใช้หัวใจ เออเพราะว่าหยังเพราะว่าการเฮ็ดเกษตร มันต้องสู้แดดสู้ฝนพี่น้องเออแดดก็ร้อน เออแดดก็ร้อน เหงื่อก็ออก เออ ตัวก็เหม็น เออ หน้าก็ดำ เออ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะมันต้องมีใจรักมีความอดทน เออ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่า อันไหนที่เราควรจะอดทน อันไหนที่เราควรจะขยัน เราก็ควรจะขยัน เราก็ควรจะอดทนพี่น้อง ไม่ใช่ว่า ทำเกษตรแล้วก็ต้องอดทนทุกอย่าง เออ ขาดทุนก็ต้องอดทนให้มันขาดทุนอยู่หั่น เออ มัน มันใช่ไหมพี่น้อง เออ ขาดทุนมาสิบปีเราก็ต้องอดทนทำแบบนั้นเป็นสิบปีบ่ มันบ่แม่นพี่น้อง เออ คือจั่งผมเนี่ย บริเวณเนี่ยเห็นบ่ แต่ก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำนามาตลอด เออ ก็ขาดทุนมาตลอด เออ แต่พอตกมาถึง ถึงรุ่นผมเนี่ย ผมมองเห็นแล้วว่า ทำไปแล้วเนี่ย ทำนาบริเวณนี้ไปแล้วนี่คือ มันบ่ได้เงินดอกพี่น้อง มันบ่คุ้มทุน เออ ผมก็เลยให้จ้างให้รถไถเขานี่ดันพี่น้อง ดัน ดันแล้วก็ว่าจะยกร่องปลูกยาง อันนี้ก็ อันนี้ก็ยกร่องไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะยกร่องให้มันลึกกว่านี้อีก ให้มันไม่ให้น้ำมันท่วมระบบรากพี่น้อง เออ คือผมมองแล้วว่า ถ้าทำข้าวต่อไป เออ ตั้งแต่ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแบบเนี้ย เออ มัน มันมีแต่ขาดทุนไปหมู่หน้าพี่น้อง มันไม่มีกำไรไปข้างหน้าหรอก แต่ทีเนี้ย การปลูกยางพาราเนี่ย มันมีแต่จะได้ไปข้างหน้าพี่น้อง เออ มันไม่มีขาดทุนหรอก ผมบอกเลยปลูกยางพารา เออ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา สิบปี ยี่สิบปีที่ผ่านมาน่ะ เฮ็ดยางพาราถึงราคามันจะตกต่ำ เออ มันก็ยังได้กำไร มันก็ยังได้เงินพี่น้อง เออ พืช สามสี่ ชนิดเนี่ย ข้าว อ้อย ยางพารา มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมันแบบเนี้ย เออ ถามว่า เกษตรกรภาคอีสานเราน่ะ ทำอะไร เออ ทำ ทำเกษตรตัวไหนที่ทำแล้วเนี่ย มันได้เงินได้คำ ทำแล้วมันพอกินพอใช้เนี่ย ผมบอก ผมบอกเลยว่าภาคอีสานเฮาต้องยางพาราเท่านั้นพี่น้อง ยางพาราเท่านั้นพี่น้อง อ้อยมัน เออ อ้อยมันปาล์มเนี่ย ก็เฮ็ดมาแล้วพี่น้อง เออ แล้วเห็นพี่น้องคนไหนล่ะ เนี่ยที่ปลูกมันแล้วนี่ พอมีกิน มีเงินแหน่ เออ หรือไม่ก็พี่น้องคนไหนที่ปลูกอ้อยแล้วพอ พอได้เงินแหน่ เออ โดยเฉพาะคนที่ทุนน้อยอย่างเราๆเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีเครื่องจักรเนี่ย เออ ไม่มีไอ้ความรู้อะไรมากมายเนี่ย ผมว่ายางพารานี่เป็น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เออ อันไหนที่เราทำแล้วมัน มันขาดทุนนะ เออ อย่า อย่าไปอดทนทำพี่น้อง เออ อย่าไปขยันทำ เออ ไม่งั้นมันจะมีวลีบ่พี่น้อง ขยันผิดที่ สิบปีก็ไม่รวยเนี่ยเห็นบ่ เออ เพราะนั้นน่ะ อันไหนที่มันเราทำแล้วน่ะมันขาดทุน อันไหนที่มันทำแล้วน่ะมันบ่ได้กำไรคืนมาเนี่ย อย่าไปทนเฮ็ดพี่น้อง อย่าไปทนเฮ็ด หาแนวทางใหม่พี่น้อง หาแนวทางใหม่ เออ เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องใช้เงิน ต้องกิน ต้องใช้ทุกวัน เออ ถ้าเราทนทำแล้วเนี่ย มันมันบ่ได้กำไรก็จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะเออคือเหมือนกันกับข้าวนี่พี่น้องปลูกข้าวเนี่ยเออถ้าใครทำแล้วไม่ได้กำไรทำแล้วขาดทุนน่ะผมว่าให้ลดลดลดการทำนาลงเออเฮ็ดแค่พอกินก็พอพี่น้องทำแค่พอกินก็พอเออแต่ถ้าใครปลูกข้าวแล้วเออพื้นที่เหมาะสมได้ผลผลิตดีทำแล้วปลูกข้าวแล้วได้กำไร อันนั้นน่ะเฮ็ดต่อไปพี่น้องเฮ็ดต่อไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าทำทำถึงยังไงคุณทำไปคุณก็ได้กำไรไงคุณบ่ขาดทุนเพราะฉะนั้นก็เฮ็ดต่อไป แต่ถ้าใครทำแล้วเนี่ยเออปลูกข้าวแล้ว คืออย่างของผมเนี่ยยกตัวอย่างเอาใกล้ๆเหมือนของผมเนี่ยพื้นที่เป็นนาโคกนาโนนแบบเนี้ยเออปลูกข้าวแล้วเนี่ยเออมันบ่ได้กำไร ผมเซาเฮ็ดพี่น้องผมเลิกทำผมปลูกยางพาราเลยเออเห็นบ่เพราะนั้นก็จำคำของผมไว้พี่น้องเออจำคำของผมไว้เอออาชีพเกษตรเออต้องขยันต้องอดทนต้องมีใจรักก็จริงพี่น้องเออความขยันความอดทน มันก็ต้องขยันให้ถูกที่ต้องอดทนให้ถูกที่พี่น้องเออไม่งั้นน่ะถ้าเราขยันหรือไม่ก็อดทนที่มันผิดที่ไม่ถูกที่เนี่ยเออขยันขยันถูกขยันผิดที่เนาะเออสิบปีก็บ่รวยเออก็คือจั่งเขาว่าอีหลีนั่นแหละเพราะนั้นพิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอาเออแนวใดเฮ็ดแล้วมันสิได้เงิน แนวใดเฮ็ดแล้วมันสิยั่งยืนเออแนวใดเฮ็ดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าเอ่อทางทางเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรของของเราเองขึ้นมาได้นะเฮ็ดพี่น้อง แต่อันไหนทำแล้วปลูกไปแล้ว มันลดมูลค่าของดินของเราลงไปอย่าไปเฮ็ดพี่น้องอาก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังอ่าคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายเนาะเอออะโอเคประมาณนี้ครับผม